หนึ่งในคดีฆาตกรรมโหดสถานโลกที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ก็คงจะหนีไม่พ้นคดีฆ่าข่มขืนจุนโกะ ฟุรุตะอย่างแน่นอน ที่แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมานานหลายปีแล้ว แต่เหตุการณ์อันน่าสลดหดหู่ใจและความทุกข์ทรมานที่หญิงสาวคนหนึ่งได้รับ ยังคงเป็นที่จดจำอยู่ในความทรงจำของชาวญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้ และวันนี้พี่นานาจะพาทุกคนย้อนรอยคดีจุนโกะ ฟุรุตะ เหยื่อผู้น่าสลดจากคดีรุมโทรมทำร้ายร่างกายอย่างป่าเถื่อนนานต่อเนื่อง สี่สิบสี่ วัน คดีจุนโกะ ฟุรุตะ ได้มีการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องหนึ่ง Schoolgirl in Concrete ซึ่งได้นำเอาคดีสะเทือนขวัญมาเขียนเป็นการ์ตูน โดยชื่อตัวละครนั้นจะหลีกเลี่ยงการใช้ชื่อจริง แม้จะเป็นการ์ตูนสั้นๆ หกสิบเก้า หน้า แต่สิ่งที่สื่อออกมานั้นถือได้ว่ามันโหดร้ายมาก ในตอนต้นของการ์ตูนจะเป็นภาพของเด็กหญิงน่ารักใส่ชุดนักเรียนกำลังกลับบ้านหลังจากเลิกเรียน และชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเมื่อมีชายคนหนึ่งขี่รถมาประกบติดแล้วล้มจักรยานของเธอ รถจักรยานของเธอล้มข้างทาง เวลานั้นเองก็มีเพื่อนของเธอซึ่งเป็นเด็กหัวเกรียนมาทักและพาเธอไปที่บ้านของเขาเพื่อไปรักษาแผล แต่แล้วที่บ้านของเด็กชายคนนั้น เธอก็โดนทุบตี เธอโดนบังคับให้ถอดเสื้อและโดนซ้อมไปด้วยอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้นชายทั้งสี่ก็รุมข่มขืนเธอ ในการ์ตูนจะสังเกตว่ามีผู้ปกครองของหนึ่งในชายที่ข่มขืนเธออยู่ในบ้านด้วย แต่หญิงสาวไม่กล้าขอความช่วยเหลือแต่อย่างใด และผู้ปกครองคนนั้นดูเหมือนจะกลัวลูกของตัวเองมากๆ เธอตกเป็นของเล่นของเหล่าเด็กชายทั้งสี่คนที่นิสัยสุดโฉดชั่ว ข่มขืนและถูกทรมานต่างๆนานา เอาสิ่งแปลกปลอมสอดใส่อวัยวะเพศของเธอ เธอกรีดร้องอย่างทรมาน เธอโดนบีบคอ โดนจับกดน้ำ โดนซ้อม เธอหลบหนีในขณะที่เด็กชายทั้งสี่คนเผลอลงมาข้างล่างและโทรศัพท์ แต่ไม่วายโดนจับได้ นรกบนดินก็ได้เริ่มต้นขึ้น เธอโดนซ้อมอย่างโหดร้าย โดนบังคับให้กินฉี่ โดนจุดไฟเผาเท้าและมือ เธอเจ็บปวดทรมานสุดหัวใจ และสุดท้ายสภาพของเธอโทรมสุดขีด แต่เด็กชายทั้งสี่คนก็ยังไม่หนำใจ ในตอนท้ายเธอถูกทรมานเป็นชุดใหญ่ เรียกว่าชุดสุดโหด ถูกซ้อมจนเลือดพุ่งกระฉูด เอาไม้ไผ่ยัดช่องคลอด และจบลงในสภาพศพ เป็นสภาพที่โหดร้าย ไม่เหลือโครงหน้าที่น่ารักในตอนต้นเรื่อง เด็กชายทั้งสี่คนในการ์ตูนไม่ได้ถูกจับหรือได้รับผลกรรมอะไรเลย การ์ตูนเรื่องนี้ดัดแปลงจากเรื่องจริงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อจุนโกะ ฟุรุตะ เด็กผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีที่อีกไม่กี่วันข้างหน้าเธอจะจบการศึกษา งานดีๆที่กำลังรอเธออยู่ แต่เธอกลับถูกเด็กวายร้ายทั้งสี่คนอายุประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปี จับตัวไปกักขังไว้ที่บ้านของหนึ่งในเด็กชายวายร้าย จุนโกะ ฟุรุตะ เกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ในเมืองมิซาโตะ จังหวัดไซตามะ ประเทศญี่ปุ่นเธอเป็นลูกสาวคนญี่ปุ่นที่ค่อนข้างยากจน และเธอก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่กระนั้นเธอก็น่ารักและอัธยาศัยดีเป็นที่รักของเพื่อนร่วมชั้นและเพื่อนบ้าน หน้าจริงของเธอน่ารักเหมือนในการ์ตูนไม่มีผิด ชีวิตของเธอก็เป็นเหมือนเด็กนักเรียนหญิงทั่วๆไป มีชีวิตสนุกสนานตามประสาวัยรุ่น เธอไม่เคยมีประสบการณ์มีเพศสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น เธอไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์หรือยาเสพติด หรือไปสถานที่ล่อแหลมอย่างมากก็ไปสวนสนุกตามประสาเด็กสาวทั่วไป แต่ช่างโชคร้ายที่เธอดันมีเพื่อนชายที่ชื่อมิยาโนะฮิโรชิ มิยาโนะฮิโรชิ ในเวลานั้นเขามีอายุ สิบแปด ปี เขาแอบหลงรักจุนโกะ แต่ฮิโรชิเป็นเด็กไม่เอาไหน แถมยังเป็นสมาชิกชั้นต่ำของยากุซ่า ขาดเรียนบ่อยครั้ง และมีชื่อเสียงเป็นนักเรียนนักเลงที่รักความรุนแรง วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดแปด ฮิโรชิและเพื่อนสามคนของเขา ซึ่งเพื่อนของฮิโรชิประกอบไปด้วยมินาโตะ โนบุฮารุ อายุ สิบหก ปี โจ คามิเซคุ อายุ สิบเจ็ด ปี และยาสุชิน วัตานาเบะ ไม่ทราบอายุ ฮิโรชิบอกจุนโกะว่าอยากคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว และเมื่อเธอไปก็พบว่าเขาพาเพื่อนมาด้วย เพื่อนๆของฮิโรชิหน้าตาเหมือนโจรยากุซ่า ทำให้เธอรู้สึกกลัวและพยายามจะหนี แต่เธอกลับโดนสี่คนนั้นจับและลักพาตัวเธอไปกักตัวที่บ้านมินาโตะที่อาดาจิโตเกียว จากนั้นฮิโรชิก็ติดต่อไปที่บ้านว่าเขาหนีออกจากบ้านไม่ต้องตามหา ซึ่งด้วยความเป็นลูกน้องของยากุซ่าทำให้พ่อแม่ของฮิโรชิกลัวจนไม่กล้าแจ้งตำรวจว่าลูกชายของตัวเองหายไป ส่วนผู้ปกครองที่บ้านโนบุฮารุเขาหลอกว่าจุนโกะเป็นแฟนของเขา สิ่งแรกที่เด็กวายร้ายทั้งสี่คนทำกับจุนโกะคือบังคับให้จุนโกะโทรไปที่บ้านบอกว่าอยู่บ้านเพื่อน จากนั้นมหกรรมนรกจึงเริ่มขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดมีการถ่ายภาพเอาไว้ และได้กลายเป็นหลักฐานในเวลาต่อมา จากนั้นจุนโกะก็ถูกรุมข่มขืน ว่ากันว่าฮิโรชิได้พาคนอื่นๆมาร่วมวงด้วย ในช่วงแรกที่เธอโดนลักพาตัวมานั้น เธอโดนข่มขืนมากกว่า ห้าร้อย ครั้ง โดยผู้ชายกว่าร้อยคน หลังจากนั้นจุนโกะก็กลายเป็นของเล่นสำหรับเด็กวายร้ายทั้งสี่คน และเรื่องราวทั้งหมดได้ถูกรวบรวมไว้ในไดอารี่ สี่สิบสี่ วันของจุนโกะ วันที่หนึ่ง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดแปด จุนโกะถูกลักพาตัวโดยหนึ่งในสี่คนร้าย เธอถูกกักขังไว้ในบ้าน จากนั้นเธอถูกเปลือยกายและโดนข่มขืน เธอถูกบังคับให้โทรไปบอกที่บ้านว่าเธออยู่ที่บ้านเพื่อนและไม่ต้องออกตามหา เธออดอยากร่างกายอ่อนแอเพราะรับอาหารน้อยเกินไป จนเป็นเหตุทำให้เธอต้องกินแมลงสาบและปัสสาวะ เธอถูกบังคับให้สำเร็จความใคร่ บังคับให้เธอช่วยตัวเองต่อหน้าคนอื่น เผาด้วยไฟแช็กและวัตถุต่างๆยัดใส่ในช่องคลอดและทวารหนักของเธอ ผ่านไป สิบเอ็ด วัน วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งเก้าแปดแปด จุนโกะถูกซ้อมอย่างรุนแรงนับไม่ถ้วน ใบหน้าของเธอแนบลงกับพื้นซีเมนต์เพื่อบรรเทาอาการปวด เนื่องจากเด็กชายทั้งสี่ได้รุมต่อยเธอที่หน้า หลังจากนั้นมือของเธอผูกติดกับกระดานและร่างกายของเธอกลายเป็นกระสอบทรายสำหรับเตะต่อย จมูกเต็มไปด้วยเลือด จนเธอหายใจไม่ออกต้องใช้ปากหายใจแทน เธอพยายามหลบหนีแต่โดนจับได้เลยถูกซ้อม โดนลงโทษด้วยการเอาบุหรี่จี้ที่แขน เอาของเหลวไวไฟเทบนเท้าและขาของเธอและจุดไฟเผา เอาขวดสอดใส่ทวารหนักของเธอจนบาดเจ็บ และในการ์ตูนยังมีฉากที่เด็กเลวเหล่านั้นเอากำปั้นยัดใส่ช่องคลอดของเธอด้วย ผ่านไป ยี่สิบ วัน วันที่ สิบ ธันวาคม หนึ่งเก้าแปดแปด เธอไม่สามารถเดินได้เพราะขาถูกเผาไหม้อย่างรุนแรง เธอถูกตีด้วยไม้ไผ่ ถูกเอาดอกไม้ไฟยัดใส่ในทวารหนักและจุดไฟ เธอถูกทุบตีที่มือจนแตกยับ ถูกตีด้วยไม้กอล์ฟและเอาบุหรี่ยัดลงในช่องคลอด เธอถูกบังคับให้นอนนอกระเบียงทั้งๆที่เป็นฤดูหนาว และถูกยัดด้วยไม้เหล็กเสียบไก่ย่างลงในช่องคลอดและทวารหนักจนเลือดออกอย่างรุนแรง ผ่านไป สามสิบ วัน เทียนร้อนๆหยดใส่หน้า เปลือกตาของเธอถูกเผาด้วยไฟแช็ก แทงด้วยเข็มเย็บผ้าที่บริเวณหน้าอก หัวนมข้างซ้ายถูกตัดและถูกดึงด้วยคีม พวกสัตว์นรกเอาหลอดไฟยัดในช่องคลอดของเธอ เลือดออกจากช่องคลอดอย่างหนัก เพราะพวกมันเอากรรไกรยัด จนเธอไม่สามารถปัสสาวะแบบปกติได้ เธอต้องใช้เวลากว่าชั่วโมงเพื่อลงข้างล่างและใช้ห้องน้ำ เยื่อแก้วหูเสียหายอย่างรุนแรง สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก ผ่านไป สี่สิบ วัน เธอทรมานและขอร้องให้ฆ่าเธอในวันที่ หนึ่ง มกราคม หนึ่งเก้าแปดเก้า สภาพร่างกายของเธอเละอย่างน่าสงสาร เธอไม่สามารถขยับตัวได้เลย ในช่วงนี้ของการ์ตูนเธอถูกแขวนเป็นกระสอบทราย ผ่านไป สี่สิบสี่ วัน สี่ มกราคม หนึ่งเก้าแปดเก้า เด็กชายทั้งสี่บังคับให้เธอเล่นเกมมาจอง เกมไพ่บนกระดานญี่ปุ่น และรางวัลที่ได้จากเกมนี้คือการทำให้ร่างกายเธอพิการ การรุมตีเธออย่างทารุณ ตอนนั้นเธอเลือดออกมากทั้งจมูกและปาก แต่พวกเด็กสัตว์นรกยังไม่วายเอาน้ำตาเทียนหยดใส่ตาและใบหน้าของเธอ จุนโกะขอร้องให้ฆ่าเธอดีกว่า แต่เด็กชายเหล่านั้นก็เอาน้ำมันเทราดบนใบหน้าแขนขาและท้อง และจุดไฟเผา ไฟลุกไหม้ เธอตายอย่างทรมาน สิ้นสุด สี่สิบสี่ วันนรกของจุนโกะ เมื่อเธอตายแล้วเด็กทั้งสี่ก็เอาถังน้ำมันแบบแกลลอน ยัดศพลงไปในถังแล้วเอาไปทิ้งที่ก่อสร้างรกร้างที่โคโตะโตเกียว เมื่อตำรวจพบศพของเธอ สภาพศพบ่งบอกถึงความโหดร้ายทารุณ อย่างสุดจะพรรณนาที่จะเขียนเป็นภาษาลงในบันทึก สภาพศพถูกไฟเผาไหม้ หน้าเละจนจำหน้าแทบไม่ได้ จากการชันสูตรพบว่ามีร่องรอยของน้ำอสุจิกว่าร้อยคนที่ทวารหนักและช่องคลอดของเธอ แสดงให้เห็นว่าเธอได้รับความทุกข์ทรมานก่อนจะสิ้นลม เมื่อแม่ของเธอได้ยินข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของเธอ ก็แทบจะเป็นลมจนเธอต้องเข้ารักษาเป็นผู้ป่วยจิตเวช จนบัดนี้เธอยังไม่สามารถลืมความทรมานที่ลูกสาวของเธอได้รับ แต่สิ่งที่ค้านสายตาและความรู้สึกของคนญี่ปุ่น รวมถึงคนทั่วโลกที่ได้รู้เรื่องราวของจุนโกะ คือโทษของสี่เดนรกผู้ก่อเหตุที่ได้รับแค่เพียงติดคุก เจ็ดถึงยี่สิบ ปี เนื่องจากเป็นเยาวชนและปัจจุบันได้ออกมาจากคุกแล้ว เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพื่อกลับเข้าสู่สังคม เข้าทำงานและใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นๆในประเทศ โดยที่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเข้าไปกินอาหารในร้านเดียวกัน ขึ้นรถไฟขบวนเดียวกัน กับฆาตกรโหดผิดมนุษย์ ผู้ทรมานหญิงสาวอย่างวิปริตที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ